สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก วีคที่ สาม ของเดือนธันวาคมปี หกหก นะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวสิงห์ ช่อง เมเม่ Channel ดูได้ทั้งลัคนานะคะ แล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยนะคะ ไม่ fix ถ้าอยากดูแบบเฉพาะเจาะจงให้ add ไลน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูส่วนตัวกันได้เลยนะคะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่นคนที่มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้ว ดูต่อได้เลยนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทหรือว่าเป็นคนที่รอคนรักเก่าอยู่เนี่ย เราจะมีคำทำนายเป็นแบบรายเดือนให้นะคะ ไม่เปลี่ยนจากการทำนายดวงความรักทั่วไปรายปักษ์มาเป็นรายอาทิตย์นะคะ ก็ติดตามรับชมได้ทุกอาทิตย์เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลย กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวสิงห์นะคะ กองที่สองตัวตนของคนรัก แล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับคุณได้เป็นสิบคทา ช่วงนี้ภาระอาจจะเยอะนะคะ หรือว่ามีงานยากๆเข้ามา แต่ว่าตัวคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะคะ ยังมีแรงที่จะต่อสู้ เพราะว่าคุณมองเห็นความสำเร็จเนี่ยอยู่รำไรแล้ว มันใกล้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ยังไปต่อนะ มาดูไพ่นะคะของตัวตนคุณสิงห์ มีเดอะซันกับหัวนะคะ มีสามคทานะคะ มีสี่เหรียญขึ้นมากับหัว แล้วก็มีไพ่ Eight of Swords เริ่มจากใบแรกก่อน ความสดใสกำลังจะเข้ามาแทนที่ช่วงเวลาสับสน หรือว่าความรู้สึกเป็นกังวลใจนะคะ พลังงานบวกค่อยๆทยอยเข้ามาค่ะ อะไรที่รอคอยก็จะได้รับข่าวดีทีละอย่างสองอย่าง รวมถึงเรื่องความรักด้วย ถ้ามีปัญหาติดขัด ขัดแย้งอะไรกันอยู่เนี่ย ก็จะเคลียร์กันได้นะคะ ทีละเรื่องไปนะ ใครที่รอคอย commitment มีโอกาสจะได้รับนะคะ ให้เวลาจักรวาลทำงานนิดนึงเนาะ ไพ่สามคทาก็หมายถึงการวางแผนการตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดแล้ว เพียงแค่รอเวลาสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาหรือว่าประสบผลสำเร็จเท่านั้นเองนะคะ สอดคล้องกับไพ่สิบคทาเลยว่าคุณยังมีความหวังยังมี passion นะคะ ที่จะรอสิ่งดีๆที่คุณวางแผนเอาไว้ให้มันประสบความสำเร็จนะ ก็เป็นการรอคอยแบบมีจุดหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องความรักนะคะ ใช้ได้หมด ไพ่สี่เหรียญกับหัวนะคะ มีการลดทิฐินะคะ ลดความเป็นตัวตนของตัวเองลงด้วย มันก็ทำให้บรรยากาศระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนี่ยสบายๆมากขึ้นนะคะ ลดความขัดแย้ง การที่จะทะเลาะกันหรือว่าจะเอาชนะกันนะคะ มีไพ่ Eight of Swords ปิดท้ายก็คือข่าวดี เป็นข่าวที่รอคอยแบบเรื่องสำคัญที่สุดได้รับแน่นอนในวีคที่สามนี้นะคะความชัดเจนด้วยนะคะ อย่างที่เมย์เกริ่นไว้ด้วยใครที่รอคอย commitment การตัดสินใจต่างๆ ก็จะได้รับค่ะ ดีใจด้วย ส่วนใครที่ทะเลาะกันแล้วก็รอคอยโอกาสที่สอง การกลับมาคืนดีนะคะไพ่ Eight of Swords ก็หมายถึงโอกาสที่สองเช่นกันนะคะ มาดูพลังงานของคนรักบ้าง มี Lover นะคะ มีห้าดาบนะคะ มีสี่คทาแล้วก็มี Death ไพ่ดีมากนะ Lover เนี่ยมันหมายถึงความร่วมมือนะคะ ถ้าในเชิงของการงานเขาเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเขาจะทำอะไรจะได้รับความร่วมมืออย่างดีประสบความสำเร็จนะคะได้ดังหวังนะ ความสมหวังนะคะไพ่ Lover แล้วก็ในเชิงความรักโดยตรงมันก็หมายถึงความเข้าใจนะคะของคู่รักที่มีแก่กัน การกลับมาคืนดีหรือว่าการสานต่อความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบต่อมามีห้าดาบ อันนี้ก็เป็นไพ่ดีนะคะ มันหมายถึงคนที่ละทิ้งข้อขัดแย้งนะคะ หรือว่าการอยากเอาชนะกัน ทิ้งความขัดแย้งตรงนั้นไว้เบื้องหลัง หรือว่าทิ้งอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาไว้เบื้องหลัง อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ ไพ่ไม่ค่อยต่างจากคุณนะคะ พลังงานคล้ายกัน มีสี่คทาด้วยค่ะ อันนี้ก็คือความโชคดี ความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกอย่างลงตัวสำหรับเขามาเป็นช่วงเวลาที่เขารอคอยมานาน แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงของปลายปีนี้นะ มีไพ่เดทนะคะ transformation จบปัญหาคาใจแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ยกภูเขาออกจากอก แต่ว่ามันไม่ใช่การจบสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ทำให้เสียใจนะคะ มันหมายถึงจบสิ่งที่ไม่ดีวัฏจักรที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีเนาะ มาดูบทสรุปนะคะ มีไพ่ Wheel Fortune นะคะ มี The Fool กับหัวนะคะ มีเก้าคทาแล้วก็มีเด็กถือเหรียญกับหัว ดีใจด้วยค่ะ พลังงานบวกมานะคะ ใบแรก Wheel Fortune จักรวาลส่งพลังงานบวกมาช่วยคุณ กงล้อแห่งความโชคดี ความสุขหมุนมาทางชีวิตคุณแล้วก็คนรักนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีอะไรที่ติดขัดแล้วแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย คราวนี้จักรวาลส่งความโชคดีมาช่วยนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์นะคะ ทุกปัญหาก็แก้ไขได้หมดเลยนะ มาดูไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Fool ที่กลับหัว แต่ตัวคุณเองเนี่ยกลับมีความกังวลใจเล็กน้อยเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการรับอะไรใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ก็อยากจะเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดช่วงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ ช่วงต้นปีเนี่ยให้คุณ ยินดีกับสิ่งที่จะเข้ามานะคะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลใจ รวมถึงเรื่องความรักด้วย บางคนเนี่ยได้เจอคนที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ ก็กลัวที่จะเอาใจลงไปเล่นอะไรแบบนี้ ก็อยากให้คุณปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะโชคดีแล้วเนาะ มีไพ่เก้าคทานะคะ อันนี้ก็หมายถึงประสบการณ์ ประสบการณ์เก่าๆจะช่วยทำให้คุณใช้ชีวิตในปัจจุบันและอนาคตได้เก่งขึ้นนะคะ ก็คือว่าจะไม่พลาดนะ แต่ว่าอย่าเอาประสบการณ์มาเป็นกำแพงในใจแล้วกัน ต้องใช้มันถูกต้อง จริงอยู่เราอาจจะเคยมีประสบการณ์ด้านลบนะคะ แต่เราจะต้องใช้ถูกต้องก็คือการเอามาแก้ปัญหาในปัจจุบันให้ได้ อย่าไปเอามันมาเป็นกำแพงในใจทำให้เราไม่กล้าที่จะตอบรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมากับหัวก็แปลว่าทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นนะคะทีละอย่าง แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะช้า มันช้าแต่ชัวร์นะ มันไม่ได้แบบจะเข้ามาพรึบเดียวนะคะ วันเดียวได้ทุกอย่างสมใจ มันอาจจะค่อยๆเข้ามาทีละอย่าง อย่างที่เมย์บอกทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนพลังงาน The Sun ที่กลับหัวนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะ บางทีแฟนก็อาจจะแก้ไขพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ชอบได้ แต่ว่าบางอย่างก็ยังอาจจะต้องใช้เวลาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นปรับตัวเข้าหากัน เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ต่อเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจจะสวมใส่หินมงคลเพื่อส่งเสริมนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์หรือว่าการงานการเงินโชคลาภก็สามารถแอดไลน์ชโย underscore stone ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นไลน์เดียวกันกับที่ใช้ดูดวงส่วนตัวนะ ไพ่ Oracle นะคะ มี Children มี Love Yourself First แล้วก็ First การเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เข้ามาอีกแล้ว ตรงนี้เมย์ก็มองว่าสำหรับท่านไหนที่เพิ่งจะดูใจคบหาใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันจะมีจุดเริ่มต้นของการสานต่อความสัมพันธ์ได้นะคะ คนคนนี้ไปต่อได้ แล้วก็ถ้าเป็นคู่ไหนที่อยู่กันมานานแล้ว เริ่มต้นใหม่ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงการกลับมาปรับตัวเข้าหากัน การคืนดีกันนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการมีบุตรก็ได้นะคะสำหรับคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ สามารถที่จะมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรได้เลย มีไพ่ Love Yourself First เรื่องงานก็เด่นนะคะ อย่างที่บอกค่ะทั้งคุณแล้วก็แฟนเนี่ยจะมีความโชคดีแล้วก็ความมั่นคงเข้ามาดังนั้นเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกระหว่างเรื่องความรักแล้วก็เรื่องงานนะคะ work life balance ต้องทำให้ได้นะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย Flirt นะคะ ช่วงเวลาดีๆ สบายๆของความสัมพันธ์นะคะ กลับคืนมาสู่ชีวิตรักของชาวสิงห์แล้วก็คนรักแล้วนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ มาดูที่ไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็นไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ หน้าหนาวที่อากาศร้อนมากเลยนะ นี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะคะ เมย์ยังรู้สึกว่ามันร้อนเลย แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วด้วย <laughs> ร้อนมากนะคะ หวังว่า ในวันคริสต์มาสปีใหม่เนี่ย อากาศมันจะเย็นนะคะ จะได้เข้ากับบรรยากาศเนาะ มีไพ่ Ask for help from others อะค่ะ มี opportunity แล้วก็ in the near future จักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้ด้วย นอกจากจะส่งความโชคดีแล้วยังส่งคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระเราด้วยค่ะ ไม่ว่าเรามีปัญหาติดขัดด้านไหนนะคะ ก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เราไว้ใจได้เลยนะคะ มันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น มีไพ่ opportunity ก็หมายถึงโอกาสทอง ที่เมย์พูดไว้แล้วในไพ่ tarot ว่าจะมีทั้งความมั่นคงเรื่องการงานการเงิน มีความโชคดี ข่าวดีที่รอคอยทั้งเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงต่างๆ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอกาสทองที่ได้เจอคนที่ใช่ โอกาสทองที่ได้สานสัมพันธ์กันหรือว่ามีบุตรนะคะ มีไพ่ in the near future นะคะ ก็คือทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอประสบความสำเร็จรอบด้านแน่นอนนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะคะ ที่ Love Message นะคะ ขออนุญาตสับสักครู่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะออกมาเร็วไปนะอ่ะ Wait นะคะ เดี๋ยวดูหน้าไพ่ก่อน Don't rush into it allow nature to take its course นะคะ จักรวาลก็บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่างที่เมย์เกริ่นไว้ตอนแรกว่าคุณเนี่ยจะค่อยๆได้รับพลังงานบวกทีละอย่างสองอย่างนะคะ ไม่ได้ว่าจะได้ภายในวันเดียวทุกอย่างได้ทีเดียวพร้อมกันไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้อดใจรอกับสิ่งที่มันจะค่อยๆมาตามมาทีหลังอะนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะพฤติกรรมของแฟนอะไรที่เราคาดหวังในตัวเขาเนี่ยเขาจะค่อยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ ก็อยากให้ให้เวลากันอย่าใจร้อนทุกอย่างก็จะลงตัวนะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วย วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ